จำไม่ได้เขียนให้ถูกใครทำได้ชนะไปเลย1 2 3เมื่อวานนี้กูได้ขับรถใดของกูได้เดินทางออกไปที่ต่างจังหวัดระหว่างทางนั้นกูไปเจอป้ายหนึ่งที่เขียนว่าจังหวัดเลย หันมองป้ายปุ๊บก้มหยิบปากกาสีเขียวมาแท่งหนึ่ง
แล้วไงต่อ
แล้วก็เดินไปหาแม่แต่กูจะไปหาแม่กูได้ยังไงกูขับรถอยู่
อ๋อใช่
นั่นมึงฝันอยู่ไงกูนอนอยู่ที่บ้านลูกปลุกมาเล่นเกมอีกเราก็อยากไปกินข้าวอีกอ่ะกินข้าวเนี่ยเมียกูก็ว่าอีกว่าทำไม
โอ้
พูดทำเหี้ย
ไม่ยอมทำกับข้าวให้กิน
เออ
พอเมียไม่ทำกับข้าวให้กินอ่ะกูก็เลยหงุดหงิดไงทีนี้ขับรถกูเหยียบด้วยความเร็ว125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
125เลยนะ
ไอ้ที่มันแรงมากนะเว้ยพวกมึงคิดดูดิแม่งคิดดูกูหยิบเหี้ยอะไรขึ้นมา
ครับ
คำถามนะครับกูหยิบปากกาสีอะไร
สีเขียว เขียวขับรถใดไปจังหวัดเลยปากกาสีเขียว
ลูกกูชวนไปทำอะไร
ไปเล่นเกม
มึงอะแพ้ไอ้มานี่เลย
มานี่เลย
ความเร็วเท่าไหร่นะ
125ไง
ขับรถอะไรนะ
ฮุนได
หยิบปากกาสีเขียวไปที่จังหวัดอะไรจังหวัดเลยแล้วแม่มึงบอกให้ไปหา
สีเขียว เล ย
มีใครมาเล่าอีกป่ะ